สวัสดีครับ รถสามล้อนะครับ สามล้อประดิษฐ์นะครับ พ่วงหลังนะครับ วันนี้จะมารีวิว การทำเบรกให้ดูนะครับ อันนี้ก็เพิ่ง สร้างเสร็จนะครับ โครงเหล็กนะครับ ยังไม่ได้ปูพื้นเลยนะครับ ต่อไฟเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวการ สร้างเบรกให้ดูนะครับ อันนี้คือเบรกเดิมนะครับ ใช้เบรกเดิม วิธีการหลักการสร้างนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ ก็ผมก็จะใช้ สร้างเป็นบุชนะครับ บุชขึ้นมานะครับรับ เอาไว้สำหรับ ใส่เหล็กคานนะครับ เหล็กเส้นหนาๆหน่อยนะครับ ก็บุชทั้งหมดก็จะยึด ติดกับโครงนะครับ ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ครับ แล้วก็จะมีเหล็กคานนะครับ แล้วก็จะมีสายเบรกเดิมนะครับ ต่อเพิ่มนิดนึงนะครับ ต่อเพิ่มนิดนึงให้มันยาว แล้วก็จะใช้วิธีดึงนะครับ ดึง เอาพี่เอิร์ธกด เหยียบเบรกนะครับเหยียบเบรกหน่อย ปล่อยครับปล่อย ปล่อยครับ โดยหลักการเมื่อเบรกตัวนี้ดึงนะครับ ก็จะต่อผ่านมือลิงนะครับ มือลิงตัวนี้ก็จะดึงคานนะครับ ดึงคาน ซึ่งตรงนี้ก็คือทำหน้าที่เป็นจุดหมุนนะครับ เอาพี่เอิร์ธกดอีกทีนึง แบบนี้ครับ ส่วนตัวดรัมเบรกนะครับที่ล้อเนี่ยนะครับ ตัวดรัมเบรกที่ล้อนะครับ ก็จะยึดผ่านสายเบรกนะครับดึงขึ้นมานะครับ ผ่านมือลิงอีกตัวนึงนะครับ ตัวนี้สองฝั่ง ล้อซ้ายล้อขวานี่เหมือนกันนะครับ เมื่อ เอาเบรกเหยียบเบรกครับ เมื่อเรากดเบรกนะครับ คานก็จะหมุนนะครับ หมุนในทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะครับ ดังนั้นเนี่ย เบรกทั้งสองฝั่งเนี่ยก็จะหมุนทวนเข็มนะครับ ทำให้มีการดึงดรัมเบรกนะครับ เอาเหยียบแรงๆเลยครับเหยียบแรงๆเลย เอาปล่อย เหยียบ เหยียบ ปล่อย เหยียบ ปล่อยเหยียบแรงๆนะครับเหยียบแรงๆเลยเหยียบปล่อยเอาเดี๋ยวไปดูไฟท้ายกันนิดนึงไหนๆก็ยังไม่ได้ปูพื้น นี่นะครับต่อสายเบรกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สายเบรกเรียบร้อยต่อสายไฟนะครับ สายไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ก็ต่อเอา นะครับ ต่อไฟนะครับ ไฟเบรกกับไฟเลี้ยวนะครับพี่เวิร์ดเหยียบเบรกครับเหยียบเบรก เหยียบหรือยัง เปิดสวิตช์ก่อน เอาเหยียบเบรกอีกทีนึง ปล่อยครับปล่อย ซ้ายไฟเลี้ยวซ้ายครับไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวซ้ายครับ ทำเป็นไหม ไฟเลี้ยวซ้าย อันนี้ไฟเลี้ยวขวาครับไฟเลี้ยวซ้ายครับไฟเลี้ยวซ้าย โอเคนะครับติดสองฝั่ง สองด้านนะครับ ก็ลักษณะโครงรถนะครับก็ต่อง่ายๆครับ สร้างเชสซีขึ้นมาแล้วก็ต่อขึ้นมาเลยนะครับ ตรงนี้ทำเป็นที่นั่งนะครับที่นั่ง เดี๋ยวจะมีการปูพื้นอีกทีนึงนะครับตรงนี้ให้นั่งได้สะดวกนะครับ อันนี้ก็เป็นพนักพิงหลังนะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้สำหรับ วางของนะครับ ครับอันนี้เบรกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เหมือนกันครับกับสองฝั่ง เอาเหยียบเบรกครับ เหยียบ เหยียบ ปล่อยเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยนะครับมันมีการดึงโดยคานจะเป็นจุดหมุนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ เอาพอ เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย พอครับ